จังหวัดขอนแก่นระดมสินค้าของดีของเด่น 4 ภูมิภาคจำหน่ายในงานเสน่ห์วิถีของดี 4 ภาคขอนแก่นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาค วันที่ 31 มีนาคม 2566 นายชาญชัย ศรศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเสน่ห์วิถีของดี 4 ภาคขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นภายในโดมปรับอากาศหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2566 ทั้งนี้ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น โดยนางสาวอัญชนิดา กมลเพชรพัฒนาการจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเสน่ห์วิถีของดี 4 ภาคขอนแก่นในครั้งนี้ด้วย พบกับการออกบูธจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP/SME สินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดขอนแก่นและทุกภาคทั่วประเทศจำนวน 150 คูหาอาทิข้าวยำจังหวัดปัตตานี ชาชักจังหวัดสตูล ผัดไทยนักรบบ้านระจันจังหวัดสิงห์บุรี แกงฮังเลจังหวัดเชียงราย ขนมหม้อแกงจังหวัดเพชรบุรี อาหารทะเลจังหวัดสมุทรสาคร เครื่องทองสุโขทัย เครื่องหนังจังหวัดลำปาง และสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดขอนแก่นอาทิผ้าไหมไก่ย่างเขาสวนกวางมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นต้น